ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ที่บ้านฝนก็ตกนะคะ อากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีฝนตกลงมาค่ะ เด็กๆก็พากันนอนหลับกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่อ่าแม่น้อยไลฟ์สดเสร็จนะคะ แม่น้อยก็เอาเด็กๆน้องบุญเกิด น้องบุญช่วยแล้วก็น้องส้มเปรี้ยวนะคะ ออกมาอยู่ข้างนอกกรงนะคะ ในกรงอ่าอยู่ในกรงเล็กค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เอาอ่าไผ่เงินนะคะ ไผ่เงินมาให้เด็กๆได้กินกันนะคะ จะอ่าจะได้ผ่อนคลายกันอย่างเงี้ย ได้กินทั้งในกรงใหญ่แล้วก็เด็กๆน้องบุญเกิด น้องบุญช่วยแล้วก็น้องส้มเปรี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ได้กินก็พากันสดชื่นนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ก็อ่าที่บ้านก็ทำการเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะนะคะ เหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งอ่าทำไม่ได้เพราะว่าฝนตกลงมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องรอไปอีกนะคะ ต้องรอไปอีกนะคะ นี่แหละค่ะ พอถึงฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ภัยธรรมชาตินะคะ อย่างที่ทุกท่านอ่าอ่าบ้านของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่ประสบอุทกภัยนะคะ อุทกภัยอ่าน้ำท่วมนะคะ แม่น้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็สู้ๆกันค่ะ ที่อ่าตรงโน้นน้ำท่วมนะคะ ที่ตรงนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกลงมาทำให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตของการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เป็นปัญหาเลยอย่างเงี้ยนะคะ การตากข้าวก็มีปัญหาขึ้นมาทันทีนะคะ เนี่ยนะคะ ก็สู้ๆนะคะ สู้ๆด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะ ค่ะ แม่น้อยก็มีเรื่องมารบกวนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ก็คือว่าที่อ่าบ้านอ่าของเด็กๆนะคะ ที่บ้านสามบุญค่ะ ทรายแมวนะคะ ทรายแมวเด็กๆก็จะหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่ สามสิบกิโลนะคะ เหลืออยู่ สามสิบกิโลนะคะ แม่น้อยเลยมาขอความเมตตานะคะ จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อ่าทุกๆท่านค่ะ ท่านใดจะเมตตาทรายแมวเด็กๆได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยปักหมุดที่อยู่ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อย แม่ แม่น้อยก็กราบขอบคุณนะคะ กราบขอบคุณทุกๆความเมตตาค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เด็กๆก็ใช้นะคะ เล่นกันนะคะ เล่นซุกซนนะคะ เล่นซุกซน พออ่า อย่างหมิวน้อยก็ไปเขี่ยทรายแมวเล่นกระเด็นกระดอนออกมานะคะ ก็ พยายามประหยัดนะคะ พยายามประหยัดที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะได้ไปซื้อมาก็ ก็ไกลนะคะ ที่อุดรเลยนะคะ ถ้าท่านได้อ่าส่งมาให้ก็ถือว่า อ่าเมตตาเด็กๆนะคะ ถ้า ถ้าท่านจะส่งมาก็ อ่าแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตาค่ะ ก็เด็กๆก็จะเย็นนะคะ เย็นนิดนึงนะคะ ในกรงค่ะ ก็มีเบาะมีอะไรนะคะ มีเบาะมีผ้าไปให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ไม่ได้หนาวไม่ได้อะไรมากนะคะ เพราะว่าแม่น้อยปูผ้าให้กับเด็กๆปูมีเบาะ ตอนเย็นก็จะเอาเบาะเข้าไปให้เด็กๆอีกนะคะ ตอนเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ ในช่วงที่หลังจากไลฟ์สดเสร็จนะคะ แม่น้อย ก็ถ่ายคลิปเด็กๆไว้นะคะ น้องอ่าเด็กๆมิวน้อยนะคะ ในช่วงที่เขาเล่นอยู่ในกรงใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆก็ออกมา อยู่ในกรงเล็กแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีแม่น้อยดูแลนะคะ เดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บอีกนะคะ เดี๋ยว อ่าจะได้ไปพบหมออีกอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาน้องมาไว้ข้างนอกก่อนอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ทรายแมวเด็กๆก็หมดแล้วนะคะ ได้โปรดเมตตาเด็กๆด้วยค่ะ ค่ะ ผ้าถุงก็ยังคงขายอยู่นะคะ ท่านใดจะ อ่าสนับสนุนผ้าถุงเด็กๆบ้านสามบุญได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ก็กำไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆ แล้วก็เก็บสะสมไว้ใช้จ่ายกับงวดรถนะคะ เพราะว่าตอนนี้งวดรถก็ยังไม่พอนะคะ ก็ใกล้จะถึงวันที่ ยี่สิบ แล้วอย่างนี้นะคะ แม่น้อยก็จะพยายามหามา ให้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีรายจ่ายหลายอย่างนะคะ งวดรถเราก็ต้องเก็บนะคะ อ่า ต้องกินต้องใช้อีกกับเด็กๆด้วยกับตัวเองด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ หาได้น้อยก็จะไม่ทันค่าใช้จ่ายอย่างนี้นะคะ มันก็ลำบากนะคะ อันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจกับอ่า เสียงข้างนอกนะคะ เสียงข้างนอกดังนะคะ เด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็เด็กๆนะคะ เอามาข้างนอกแล้วก็นอนเปลกันนะคะ เนี่ยค่ะ นอนเปลพักผ่อนกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พี่ๆก็พักผ่อนกันแล้วนะคะ ค่ะนอนเบาะกันนะคะ นอนอยู่ด้วยกันอบอุ่นค่ะ แม่น มีส่วนต่าง เนี่ยค่ะ นอนเบียดกันก็จะอุ่นๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ